แก้วหน่วยสาม ทุกที่กำคุณแห่งพระไตรรัตน์ 80,000 ขันธา ข้าขอวันทานบใส่เศียรเวียนสี่ คุณความดีเลิศล้ำศีลธรรมอยู่ทรง ให้ลงมาซอยแก้แปรขันปันคดี ทุกที่กำรัตนาวดีศรีสัตยานี เจ้าฟ้าเจ้าดิน เจ้าที่เจ้าทาน พญานาคพญางูใหญ่ องค์ปู่ศรีสัตนาคราชเจ้าอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอกราบเรียนท่านดอกเตอร์อานนท์แสง จุดแสงชัยให้ผู้ข้าที่ผ่าน ยะเปิดจักรวาลทั้งสามโลก ให้สถานที่
ผลพูนทวี เปิดเศรษฐีผู้ใจบุญ เปิดหนุนดวงชะตา ให้ท่านทั้งหลายได้มีอายุทีฆายุมั่นยืนยาว เปิดให้เห็นแสงธรรมอันประเสริฐ
พระเจ้าค่ะ โอมศพ โอมทรัพย์ โอมจับ โอมส่ง ตะเวนตกปกเจ้ากายไปทางตะเวนออก ตนเจ้านี้เป็นลูกพญาธร ขอนเจ้านี้เป็นลูกพญาเด้อ เสียงหนึ่งนั้นดังผ่านไปฮอดเมืองพรหมพุ้นเด้อ เสียงหนึ่งนั้นดังข้ามไปฮอดฟากฟ้า ผู้ข้าอ้าปากกล้าเอาเสียงเพิ่นมาเป็นเสียงโต โอ้ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้านางสายสมร จักรนาลายณ์ ขออนุญาตและขอโอกาส กล่าวพุทธโองการ คาถาเปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดดวง เปิดบุญ เปิดบารมี ให้มาบังเกิดเป็นความมงคลในพิธีการแห่งนี้
ตุ ภนตุ เย เทวา เวหา พระราหูอสุรินทรา ตนมืดฟ้ามัวมืด ตนทรงวิมานปราสาทในอากาศกับทั้งท้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมาน
ทั้งหลาย
จงเสด็จลงมาลีลาลีลาลงมาประชุมนุมกัน ณ สถานที่แห่งนี้ เพื่อมาฟังคำข้าพเจ้าทั้งหลายจะกล่าวมา ทิพยเทวราช และอมรนิวาส รักษาสัปดาห์พิธีฤกษ์
วารีสิงขรชลธทลากาศ
ดำเนินหนหาวทิพยพิมานมาศ กนกทิพยเทวสำนัก ขอพรเทพสุรารัก
ษา ให้ท่านด็อกเตอร์อานนท์แสงความเจริญ มีโชค มีชัย มั่งมีศรีสุข ร่มเย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนเทอญ มีพระชายาทรงพระนามว่า ศาลนางผมเฟืออยู่ท่าช้าง ได้กล่าวนามมา และบ่ได้กล่าวนามมา บวงสรวงเครื่องบรรณาการ ล้วนแล้ว ภุนะยะคะนาคีนาคะโภคาโภคะลายะ อิติพุทธัสสะ พระอรหังรักษาติ อะวะอุนะติตังพยามะนาคายะอภินังนาคาสาธุโนภันเต ยมะยมะกายะวาจาจิตตังอหังวันทา พญาศรีสัตตนาคราช ได้ทรัพย์นะเมตตานะล้างอาถรรพ์ โอมอุอะมุมะมูลมาค่ะ ขอเปิดบุญแต่ครั้งเก่าก่อน ผ่อนทุกเส้นทางลดเลิกละปัญญาถากถาง ทุกเส้นทางขอมิเตพาหุหติโชคลาภไหลมานะชาลีติวีระทาโย
นะครับ สาธุ สาธุ สา โปรยโปรยฮะ โปรยทรัพย์นะฮะ รับไปนะครับ รับไป วันนี้ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ทางเฟซบุ๊ก เอาเก้าอี้กับในร่มดีกว่าฮะ แม่ครูอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าครับ แม่ครูใกล้ๆ ดี นี่ ตรงร่มเนี่ยฮะ นิมนต์พระคุณเจ้านะ อยู่นี่เลยครับ อยู่ใกล้ๆ นี่เลยนะ ตัวแทน